สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ ห้าจุดห้า นะครับผม part นี้ผมก็ได้ลองเปลี่ยนเมืองมาในสำรวจ เมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับผมที่อยู่แถวๆบ้านนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ผมก็สำรวจมานิดๆหน่อยๆนั่นเองครับ มาเจอกับ อะไรวะเนี่ย ทำโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ ไม่ตายสิ เกือบตายแล้วไง โอ้ย ผมเดินไม่ระวังเองอะ ส่วนจะตกลงมาไม่สูงมากนะ ตัวซอมบี้ ตายซะ ตาย โอ้ย ตาย ทำไมไม่ตายนะ โอเคตายละ ก็ยังขึ้นได้อยู่ โอเค ดูซิว่าตรงนี้มีอะไรบ้างเลย ส่วนของถ้ำลงไปอีก โอ้ my god เป็นถ้ำที่ลึกจริงๆเลย มาเดี๋ยวผมขอขุดแร่ไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ดูซิ มีอะไรตรงนี้บ้างเลย เมื่อกี้มาเห็นแมงมุม โอ้ my god มาที่ y ลบสิบแล้วนะครับผม รอบๆเนี่ยก็เต็มไปด้วย ดีฟสเลตนะครับ โอ้ย เจ้าแมงมุมโอ้ย ทำไมมาลอยหลังอย่างนี้เล่า โอ้ย ลากไปเกือบตายเลย ไม่ตายเถอะ เอ้ย มาเดี๋ยวเราไปสำรวจต่อกันเลย ตรงนี้มีอะไรบ้างเลย copper มีน้ำตรงนี้ แล้วก็ โอ้ my god creeper เจ้า creeper น้อย นี่ไง ตายไปซะ เอ้ย เรียบร้อย โอเค ดูสิ ถ้ำนี้มีอะไรบ้าง โอ้ my god โอ้ย มีเหล็กเหรอ โอ้ เป็นทางตันแฮะ ตอนนี้ก็ลงมาใน y ลบสามสิบเอ็ดแล้วนะครับผม ค่อนข้างลึกพอสมควรเลย ตรงนี้มีในส่วนของ redstone นะครับผม โอเค ตรงนี้มีอะไรบ้างเอ่ย มีเหล็กละ โอเคเดี๋ยวผมขอทำท็อตเพิ่มกัน มา ขุดเหล็กกันเลยดีกว่า โอเค เออตรงนี้มีอะไรบ้าง redstone โอ้ my god เปิดอีกแล้ว ไปเก็บไปเลยเยอะ ตรงนี้มีอะไรบ้างเลย ไม่มีอะไรแฮะ เอ้ย มากลับมาที่ตรงนี้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะทำทางลงไปเพื่อหาเพชรนั่นเองครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ใน y ประมาณลบห้าสิบสี่มั้ง ถ้าจะไม่ผิด มาเดี๋ยวทำทางลงไปกันนะครับ โอ้ my god เจออะไรข้างล่างครับนั่น จะไม่ตกลงไปข้างใต้ใช่ไหมเนี่ย ขอเติมเลือดให้เต็มเลย โอเค น่าจะลึกอยู่พอประมาณเลยนะครับนี่ ปึ๊บ มาเลย มาที่ y ลบสี่สิบแปดนะครับผม ก็เต็มไปด้วยทองแล้วก็เริ่มมีลาวาแล้วนะครับ แล้วก็มีเจ้าซอมบี้ตรงนี้ ตายซะ โอเค ขอทำทางขึ้นก่อนแล้วกันนะครับ มาโอเคมาทำทางขึ้นเสร็จแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็ มาตรงนี้เลย โอเค ได้ทางขึ้นแล้วแล้วก็สำรวจกันต่อ โอ้ย ซอมบี้ ซอมบี้น้อย ซอมบี้ตายไปซะ โอเค มีแต่เหล็กเต็มไปหมดเลย โอ้ เจอเพชรแล้วนะครับผม เพชรก้อนแรกของเรา ของเต็ม ขอทิ้งก่อน นี่ครับ ได้เพชรก้อนแรกแล้ว ก็แถมมาได้ก้อนที่สอง มา เรามาหาเพิ่มกันดีกว่า โอ้ย จะมาเพิ่มได้ไหม ไม่ตายสิ ไหลเข็น แล้วก็เพชรสิ ไหนดูสิ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าเอ่ย เออ ก็ อืม ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ฮะ อะไรเนี่ย ทางลงไปอีกละ ดูสิ ตรงนี้มี ลาวา โอ้ย ยิงกัน ยิงกันดิ โอ้ย มันไม่ยิงกันเลยอ่ะ ไม่ตายสิ ไม่เป็นไร จงโดนสะท้อนไปซะ สเกเลตัน อึ๊บ โอ้ย ยิงแม่นเหลือเกิน ยิงถี่ด้วยนะประเด็น โอ้ย พี่อาจจะพังแล้ว ไม่ตายสิ ตรงนี้มีเหล็ก โอ้ สวัสดีครับเจ้าแมงมุม ไม่ใช่ มันเป็นทอง โอ้ย สเกลตัน อืม โหดจริงๆ โหดเหลือเกินนั่นน่ะ โอ้ย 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 ให้ตายสิ ตัวซอมบี้ ตายซะ โอเค โอ้ย ตรงนี้มีซอมบี้เพิ่มอีก มา ตายซะให้หมด โอ้ย มาเพิ่มละ โอ้ย เป็นสปาวซอมบี้เหรอ เจอสปาวอีกแล้ว มาดูซิ ของอะไรบ้าง ก็มีเหล็กเพิ่มเติม มาเดี๋ยวขุดเหล็กไปเลย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย จะแมงมุมอืมตายซะ ลาพีช แต่ว่าผมคงน่าจะเก็บไม่ได้ โอเค ทางนี้ทางตัน โอเค เจอกับสเกลตัน โอ้ย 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 แรงเหลือเกินนะมึงเนี่ย ตายสิ โอ้ย ตรงนี้มี โอ้ย ทางตัน มีแต่ทองแล้วก็ ลาวา โอ้ย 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 สเกลตัน โอเค ผมก็ฆ่ามันตายแล้ว แล้วก็ drop เป็นหมวก โซ่นั่นเองนะครับผม ผมขอทิ้งธนูไปกัน ไม่จำเป็นเท่าไหร่ เอ้า ได้หมวกมาแทนอีก มันมีค่าเกราะเท่ากันไหมเนี่ย ไหนดูสิ เหมือนว่าหมวกโซ่จะมี เกราะมากกว่า ก็ใส่แล้วแล้วกัน โอ้โห ทางตันอีกแล้ว ไม่ตายสิ จะเจอเพชรมากกว่านี้ไม่ได้ได้ไงเนี่ย แต่เลสโตนเต็มไปหมด แล้วก็ทอง อืม ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว เออ อันนี้ผมสำรวจน่าจะเสร็จแล้วมั้ง สรุปก็ได้เพชรมาแค่สองก้อนนะครับผม ไปแล้ว ไปดูทางอื่นดีกว่า โอเค เดี๋ยวขอมาดูตรงนี้สิ ว่าจะเจอเพชรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ มา เอ้า ไม่เจอเพชร ดันเจอแจ็คพอต จึ๊บจึ๊บ โอ้ย ไม่ตายเถอะ อุปกรณ์พังเลย แถวนี้ไม่มีฐานด้วยสิ เฮ้ย อะไรนะ โห โอ้โห น่ากลัวแฮะ โอ้ย นี่ไง มีเพชรเพิ่มจริงๆด้วย โอเคมา มีกี่ก้อนเลย สองก้อนเองเหรอ น้อยจัง อยากได้เยอะกว่านี้อีกอะ เรดสโตน แล้วก็เพชรอยู่บนตรงเพดาน โอ้โห ใครจะไปเก็บได้วะเนี่ย เขาเพชรอยู่ตรงพื้นไม่ได้หรอกครับ ไปดูซิ บนเพดานก็มี เพชรอยู่ด้วย โอเคก็เรามาหาเพชรต่อกันเลย โอ้ย เก็บเลย นี่แน่เก็บเพชร มา เลสโตนด้วย เอามาให้หมดแล้วกัน เดี๋ยว พื้นที่เก็บไม่พอนะว่า เดี๋ยวขอทิ้ง เลสโตนแปดก้อนนี้แล้วกัน ไปแค่นี้แหละ ก็เจอซอมบี้ตรงนี้ มา ตายซะซอมบี้ โอ้ย เอาละตีกันไปซะพวกนาย ตาย ตายซะ โอเค มีเพชรเพิ่มเติมไหม อืม นี่เป็นลาวา มาดูซิทางนี้มีอะไรเอ่ย มีสโตน ชึบเชื่อมมา ตรงถ้ำเมื่อกี้เลย โอเค ดูตรงนี้สิ พาเราไปไหนเอ่ย อืม โอเค ไปดูข้างล่างสิ เดี๋ยว สเกลตันอีกแล้ว ต้องตายไปซะเถอะ แม่มดล่ะ อุ้ยอย่าปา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  อย่าปา โอ้ย โดนไปเลยสองขวด โอ้ยเจ็บจริงๆ มา ตรงนี้เป็นลาวา โอ้ยสเกเลตัน ธนูเอนชาร์เตอร์ ใช้ได้ นะครับทอดเพิ่ม โอเค ตรงนี้ เป็นลาวานะครับ ตรงนี้ มีสลาม โอ้ย นี่นะ มีอะไรเพิ่มเติมอยู่ไหม มีเพชรให้ข้าพเจ้าหรือเปล่า โอ้ยซอมบี้ อีกแล้ว ระยะสายตามันไกลจริงๆ โอเค ตรงนี้เจอเพชรแค่ตรงเพดานนั่น ตายซะ มาตรงนี้มีอะไร โอ้ทางตัน ซอมบี้ชุด ชุดเกราะทอง เรียบร้อยตายซะ อืม มีเพชรอยู่แค่ด้านบนตรงนั้น ตรงนี้เป็นไลเคน โอ้ยสเกเลตัน อีกแล้วครับ เลดี้ซอมบี้โอ้ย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  จัดการมันก่อนเลย เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายเอ้ย เรียบร้อย มากินอาหารกัน ตาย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 โอ้ยโอ้ย ตายไปซะ เอาละ ตรงนี้มีอะไร มีเหล็ก ดูสิ ตรงนี้มีอะไรต่อ ตันครีเปอร์ นะ เรียบร้อย สเกเลตัน โอเค ดรอปในส่วนของกางเกง แล้วก็ Enderman ตรงนั้น โอเค อุปกรณ์เรายังไม่พร้อม มา ฆ่า Enderman เลยแล้วกัน ก่อนอื่นก็ฆ่ามันตรงนี้ก่อน โอเค มันเห็นผมแล้ว โอ้ย แขนยาวเหรอ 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 โอเค ตายละ เจอเพชรไหมไม่เจอ โอ้ my god เพชรน้อยเหลือเกิน เดี๋ยวผมไปขุดเพชรตรงเพดานนั่นดีกว่า ไปดูซิมันอยู่ตำแหน่งไหน โอเค อืมกำลังเรียน แต่ผมขึ้นไปแล้วกัน มา ผมก็อุด ทางลาวาตรงนั้นแล้วนะครับผม แล้วก็มาเจอกับพี่เขียวด้านบนอีกแล้ว อะไรกันนักกันหนาของคุณเนี่ย โอ้ย อยู่นิ่งๆหน่อย นิ่งๆหน่อยครับ นิ่งๆหน่อย พี่เขียว อื้อ อื้อเรียบร้อย ตายไปซะ เอาล่ะ มาลุยกันต่อ โอ้ย ตายซะ โอเค ตรงนี้ก็มี ลาพีส อี แล้วก็ซอมบี้ กระทางตัน อีกแล้ว ขอ ทำทางขึ้นก่อนนะครับผม อืม ไปขุดไปเลย เอาจ้าโว้ย ไม่อยู่ละ มาดูทางนี้สิ มีอะไรหรือเปล่า เออ ทางตันอีกแล้ว โอ้ย ยิงมาอีกแล้ว นี่ก็ยิงจังเลย ยิงเหลือเกินนะ นายเนี่ย อื้อหือ ตายเถอะ คงมีตัวอะไรเดินมาสอยผมหรอกนะ ไม่น่าจะมีนะครับ โอ้ย สองเม็ด เยี่ยมเลย มีเพิ่มอีกไหม โอเค ไม่มี เดี๋ยวผมก็จะลงไปแล้วกันนะครับผม โอ้ย แกขโมยเพชรฉันทำไม ไอ้ซอมบี้ อือ อือ ตายไปซะ เจ็ดก้อนแล้ว เดี๋ยวนะ อืม ต้องตกลงมาเพิ่มอีกไม่ใช่เหรอ หายไปไหนแล้วล่ะ หรือมันมีแค่นี้ละ โอเค เหมืองนี้ก็ ไม่ใช่ เหมืองนี้ก็น่าจะสำเร็จ เอ่อ สำรวจเสร็จแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะไปหาดูเหมืองต่อไปเลย โอเค ก็เรามาดูฝั่งนี้ซิว่ามีอะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับผม มีเหล็ก แล้วก็ โอ้ my god อย่าบอกนะว่ามันเชื่อมกับ เมืองแถวๆบ้านผมนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยแฮะ โอ้ย สุดท้ายก็กลับมาเจอกันจนได้ เจ้าเมืองของฉัน โอเค จะขอขุดเหล็กเพิ่มเติมก่อน อ่าผมก็ทำทางแล้วนะครับผม ก็คง มีหาเจอประมาณนี้แหละมั้งครับ ในส่วนของเพชร ก็ คราวนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บาย